สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ AutoFun Thailand นะครับ และเราอยู่กับน้องใหม่ล่าสุดในตระกูลแมว ไม่แมวแล้วสินะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ ORA เนี่ยมีการเปลี่ยนชื่อเรียกรถของเขานะครับ ทั่วโลกเลยจะค่อยๆ ไล่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ และตอนนี้คุณอยู่กับ ORA 07 นะครับ หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในนามของ ORA Grand Cat ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ คันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นพี่ของเจ้า Good Cat นะ ซึ่งกำลังจะถูกเปลี่ยนชื่อไปเป็น ORA 03 นะครับ ก็มาลองดูกันว่ารถใหญ่ขึ้นนะ จาก body ที่เคยเป็นระดับ C segment ตอนนี้เนี่ยเจ้า 07 เนี่ยกลายเป็น D segment แล้ว เป็นคู่แข่งโดยตรงนะครับ ในเชิง Dimension นะของ Toyota Camry นะครับ Honda Accord และแน่นอนครับ BYD Seal นั่นเองนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าพอมันเปลี่ยนไปเป็นรูปทรงแบบนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆกันบ้าง เดี๋ยวผมจะพาดูทีละจุดเลยนะครับ แต่อย่างแรกที่คุณจะต้องรู้นะครับกำหนดการเปิดตัวของรถคันนี้น่าจะมีขึ้นในช่วงแถวๆ Motor Expo พร้อมการประกาศราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกอีกเหมือนกันที่ไม่ได้มาพร้อมรุ่นย่อยอย่าง Ultra หรือ Pro อีกแล้ว แต่ถูกเปลี่ยนชื่อรุ่นย่อยนะครับ ไปเป็น Long Range และ Performance นะครับ ถ้าในตลาดโลกเนี่ย เจ้าตัว Grand Cat จะมี 3 รุ่นก็คือ Standard Long Range แล้วก็ Performance แต่ในเมืองไทยเนี่ยจะเปิดตัวแค่ 2 รุ่นก็คือตัว Long Range นะครับ ซึ่งวิ่งได้ระยะทางไกล โดยสมรรถนะที่พอตัวกับตัว Performance นะครับที่มาพร้อมมอเตอร์ 2 ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ แล้วก็มีสมรรถนะที่โดดเด่นกว่านะครับถ้าเทียบกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูกันว่ารถแบบนี้จะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าโดยรายละเอียดทางเทคนิคทั้งหมดเนี่ยนะครับออร่ายังไม่ได้บอกมานะ เดี๋ยวจะมีการทดสอบกันอย่างเป็นทางการเนี่ยอีกประมาณ 2 สัปดาห์ข้างหน้า เดี๋ยวเราค่อยเอาผลการทดสอบมาโชว์กันอีกทีนึง แต่ว่าวันนี้พาชมกันก่อนนะครับ รูปร่างหน้าตานะครับ อย่างแรกหลายคนเห็นปุ๊บ รู้สึกเลยว่าสิ่งที่คุณจะสัมผัสได้ทันทีคือตัวรถมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น กว้างขึ้น ยาวขึ้น ถ้าเทียบกับรุ่นน้องของเขาอย่างเจ้าแมวดีเนี่ยนะครับ ตัวรถเนี่ยจะมี dimension ที่ใหญ่ขึ้นในทุกสัดส่วนนะครับ หน้าตาเนี่ยมองไปปุ๊บรู้เลยว่าเป็นออร่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโลโก้นะครับ เรื่องของลักษณะของตัวไฟที่เป็นไฟดวงกลม รวมถึงตัวรถที่ออกแบบมาให้มี aerodynamic ค่อนข้างสูง คุณจะเห็นเลยว่าตัวรถเนี่ยถูกกดด้านหน้าของตัวรถลงมาให้เตี้ยลงไปกว่ารุ่นเจ้าตัวตอนที่เป็น Good Cat เนี่ยอย่างชัดเจนเลยเพื่อเน้นในเรื่องของการไล่ลม ในขณะที่ดีไซน์ตรงด้านหน้ากันชนหน้าทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ถูกออกแบบให้มีการรีดลมออกด้านข้างเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะส่งผลต่อการลู่ลมซึ่งลดลงอย่างแน่นอนนะ ชุดไฟที่คุณเห็นสวยๆ งามๆ มีการเล่นลูกเล่นที่เป็นกราฟิก3มิติเป็นแบบรูปเพชรเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไฟ Intelligent LED นะครับทั้งระบบนะเรียกว่าส่องสว่างสวยงาม แล้วก็ตัวไฟเนี่ยถูกขยับออกมาให้อยู่ตรงมุมของรถพอดีด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยผมว่าสวยสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ คุณยังเห็นตัวเซ็นเซอร์ช่วยกะระยะนะ ให้มาเหมือนเดิมนะครับส่วนตัวซุ้มด้านข้างเนี่ยมันมีการเล่นลูกเล่นให้มันเป็นมิติของตัวรถ แล้วก็จะเป็นเส้นที่เล่นไล่ไปเป็นเส้นบ่าเนี่ยไปตลอดทั้งคันเลย มีความสวยงามมากขึ้นจริงๆนะครับ จุดที่ต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับเน้นในเรื่องของ performance อย่างแน่นอนนะครับ ก็คือตัวล้ออัลลอยลายแปลกๆลายพิเศษเอ้ยจริงๆผมว่าลายเนี่ยมันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างสวยกับแปลกนะ แต่ก็โอเคละดูลงตัวดีนะครับ ดูมีดีไซน์ดี แล้วก็จะบอกว่าจุดที่เห็นเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ถูกออกแบบมาให้เป็นเชิงสปอร์ตนะครับ ก็คือ 1. คุณจะได้ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วไปเลยนะครับ ในรุ่นมาตรฐาน 2 คือตัวล้อเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ 255 45 19 นะ และมันมาพร้อมยาง Michelin Pilot Sport นะครับ ถ้าถามว่าปกติแล้วยางของ ORA จะเป็นยางที่เป็นยางจีนนะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยก็ได้ว่าได้นะที่มาพร้อมยางมิชลินนะครับ ตัวเบรกเป็นตัวคาลิเปอร์เบรกสีแดงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เน้นความโดดเด่นสปอร์ตมากขึ้น แต่ผมว่าพอมาเป็นล้อแม็กไลเนี่ย มันทำให้คาลิเปอร์เบรกสีแดงมันโดนปิดไว้นะครับถ้าอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะ คนที่ชอบโชว์คาลิเปอร์อาจจะไม่ค่อยชอบตัวยางไซส์นี้เท่าไหร่สีนี้เท่าไหร่นะ ด้านข้างของตัวรถเนี่ยก็ยังจะเห็นอุปกรณ์ออปชันต่างๆ นานามากมายนะครับ พวกกล้อง360องศาอะไรเนี่ยยังมีมาให้อย่างครบครันนะครับ สีที่เราอยู่ด้วยก็จะเป็นสีเทานะครับ ก็จะถูกตัดด้วยสีโครเมียมในตำแหน่งต่างๆ ของตัวรถ มันทำให้ตัวรถเนี่ยยังดูมีความหรูหราพรีเมียมอยู่ แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับ ดีไซน์ที่เน้นสัดส่วนของมัดกล้ามที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ลงตัวเนี่ยมันทำให้ตัวรถเนี่ยเฮ้ยเอาจริงหล่อกว่าตอนที่เป็น Good Cat Good Cat ถ้าบอกว่า Good Cat เน้นความน่ารักเนี่ยตัวนี้ก็คือเน้นความแบบสปอร์ตดุดันเลยนะครับตัวประตูเนี่ยนะครับเห็นแบบมีการซ่อนในดีไซน์ของที่จับเนี่ยอย่างลงตัวนะหลายคนสงสัยว่าทำไมฝั่งคนนั่งไม่มีตัว Smart Entry ถ้าฝั่งคนขับเนี่ยมีนะตัวที่กดแล้วเปิดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะเข้าที่ประตูที่ฝั่งคนนั่งคุณก็ใช้รีโมทเอานะครับมันก็จะเป็นมือจับที่ถูกยื่นออกมาเฮ้ยอันเนี้ยสวยงามแล้วก็ลงตัวขึ้นแล้วก็ตัวขอบกระจกเนี่ยยังคงเอกลักษณ์ความเป็นกระจกที่ไร้ขอบเหมือนเดิมนะครับมองเข้าไปในห้องโดยสารไวๆเนี่ยสวยอะดูอลังการขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับในขณะที่บานประตูเองทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยเปิดได้ค่อนข้างกว้างนะครับมันก็จะส่งผลดีต่อการที่เราเนี่ยเดินเข้าไปนั่งในตัวรถมันจะทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็มองเข้าไปเนี่ยจะเห็นเลยว่าตำแหน่งของเบาะนั่งเนี่ยจะอยู่ค่อนข้างสูงทำให้เวลาที่เราหย่อนตัวเข้าไปนั่งที่ด้านหลังเนี่ยอาจจะไม่ต้องหย่อนตัวเยอะนะครับเดี๋ยวไปลองนั่งกันดูอีกทีนึงว่าสบายหรือไม่สบายด้านท้ายของตัวรถเนี่ยจุดที่ผมชอบก็คือนะครับไฟท้ายที่มันอยู่ที่ตำแหน่งมุมเลยนะครับให้ดีไซน์ที่แบบสวยงามแล้วก็ลงตัวใช้กรอบโครเมียมตัดเนี่ยมันทำให้มันดูเด่นออกมาดูลอยออกมานะอันนี้คือสปอยเลอร์ไฟฟ้านะครับปกติมันจะถูกซ่อนไว้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณขับรถไปจนถึงความเร็วถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็จะถูกอ้าออกมาแบบนี้นะครับเพื่อเพิ่มในเรื่องของสมรรถนะให้มันเพิ่มขึ้นกว่าเดิม เพื่อช่วยในเรื่องของแรงกดด้านท้ายรถนะอันนี้โอเคเลยแล้วก็อย่างที่บอกครับชื่อถูกเปลี่ยนแล้วเป็น 07 นะ อย่าไปเรียก Grand Cat แล้วนะครับก็โลโก้ก็จะไม่มีอะไรก็ให้เซ็นเซอร์ช่วยถอยหลังมาให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวบานกระโปรงท้ายเนี่ยมันจะสามารถ เปิดได้นะครับด้วยรีโมทก็ได้ใช้ตัวแตะก็ได้เข้ามาเนี่ยก็จะเจอห้องเก็บสัมภาระที่ค่อนข้างลึกเลยนะครับเนื่องจากดีไซน์ของตัวรถเนี่ยถูกออกแบบมาค่อนข้างยาวนะแล้วก็สไลด์ออกมาค่อนข้างยาวแต่ว่าตัวช่องทางเข้าก็อาจจะแบบถ้าจะใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นของปกติเนี่ยก็สอดเข้าไปได้เลยนะครับด้านล่างก็จะมีในเรื่องของช่องเก็บชุดปะยางฉุกเฉินแล้วก็ตัวสายไฟสำหรับการชาร์จเนี่ยโอเคอะผมว่าโดยดีไซน์โดยอะไรไม่แย่นะครับมีอุปกรณ์อะไรให้อย่างครบครันลงตัวดีละนะครับ พาอ้อมมาถึงนี้ไวๆจะให้มาดูตรงปุ่มนี้เร็วๆว่ามันมีนะไม่ใช่ไม่มีตัวที่บอกว่ากดแล้วก็ปิดรถ นะครับ กดเปิดรถกดปิดรถมีนะเพียงแต่ว่ามีอยู่แค่ฝั่งเดียวนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของหลังคากระจกนะที่เป็นหลังคากระจกแบบ fix นะครับให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะหรูหราเพิ่มเติมอลังการถ้าดูเนี่ยจะเห็นว่าติดฟิล์มเข้มไว้ด้วยสบายๆไม่ร้อนนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของช่องชาร์จไฟนะซึ่งรองรับการชาร์จไฟทั้ง AC แล้วก็ DC นะครับชาร์จเร็วด้วยแต่ว่ายังไม่รู้ว่าสเปคเนี่ยเร็วขนาดไหนแต่คิดว่ายังไงก็คงไม่ต่ำกว่า 60 แล้วล่ะรถกลุ่มนี้ต้องมีแบบ 60-70 อะไรนี้แหละนะครับโอเคพูดกันเรื่องดีไซน์ภายนอกทั้งหมดของตัวรถนะครับเอามองมืดแรกเนี่ยบอกเลยนะว่าสวยนะครับสวยเลยแล้วก็ดูสปอร์ตขึ้นคือถ้าคุณเทียบกับ Good Cat แล้วคุณบอกว่า Good Cat เป็นแบบรถที่แบบออกแบบมาแบบดีไซน์น่ารักน่าคบหาสบายใจตัวเนี้ยดูรู้เลยว่าออกแบบมาเน้นไปที่เรื่องของความสปอร์ตนะครับเน้นไปที่เรื่องของการขับขี่ที่มีพละกำลังมากขึ้นเน้นการใช้งานมัดกล้ามทั่วคันแล้วก็ยังไม่ทิ้งในเรื่องของเทคโนโลยีที่ให้มาแบบเต็มคันอย่างสวยงามเลยเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในข้างนอกสวยแล้วข้างในก็ไม่แพ้กันเลยครับตามมาเลยครับ เห็นภายในนะครับ OR หรูหราขนาดนี้นะจริงๆมองมาเผินๆเนี่ยเหมือนเป็นโซฟาตัวหนึ่งเลยนะไอ้ที่นั่งด้านหลังเนี่ยนะครับเบาะหลังเนี่ยพับได้นะพับได้ 60-40 นะครับซึ่งพอพับมาปุ๊บเนี่ยขนาดของเบาะเนี่ยจะยังมีไม่ได้ต่อเป็นชิ้นหนึ่งชิ้นเดียวกันกับในส่วนของช่องเก็บของนะยังมี step อยู่นะแต่ว่ามันก็ทำให้วางของที่เป็นชิ้นยาวเนี่ยได้พอสมควรและที่ผมชอบก็คือดีไซน์ที่มันออกแบบให้มีตัวที่ล็อก belt เนี่ยมันทำให้เวลาเราพับขึ้นพับลงเนี่ยมันไม่ไปถูกซ้อนหรือถูกแบบซ่อนอยู่หลังเบาะนะครับมีส่วนของ ISOFIX นะครับติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ด้านหลังเนี่ยถ้าคุณเห็นก็คือจะมีในส่วนของช่องแอร์นะซึ่งทำเป็นรูปทรงกลมเนี่ยนะครับสามารถปรับทิศทางได้รอบๆนะครับแล้วก็มีส่วนของที่ชาร์จไฟที่เป็น USB A กับ USB-C เนี่ยมาให้อย่างสวยงามตำแหน่งการเข้าไปนั่งเนี่ยที่ผมบอกด้วยจากประตูหลังเนี่ยมันเปิดค่อนข้างกว้างนะครับค่อนข้างแบบมุมเนี่ยน่าจะ80องศาขึ้นไปแหละนะครับมันทำให้เราเนี่ยเข้าไปแล้วหย่อนตัว ลงมานั่งได้เลยนะครับ แต่ นะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือเนื่องจากตัวรถเป็นออกแบบมาเป็นรูปทรงของคูเป้ คุณจะเห็นเส้นของกรอบหลังคาเนี่ยชัดมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนนี้มันทำค่อนข้างหนา เพราะฉะนั้นพื้นที่ของ headroom เนี่ยมันก็จะถูกลดลงมานิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเป็นคนที่ตัวสูงมาก คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเข้าออกที่ศีรษะของคุณเนี่ยจะโขกกับไอ้ตัวเนี้ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยเมื่อกี้ผมลองมุดเข้ามาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ เข้ามาได้อย่างสบายๆอยู่นะ เข้ามาข้างในนะครับ ด้วยความที่รถเป็น D segment นะครับ สิ่งที่ได้คือ ความกว้างขวางของเข่านะ เบาะเนี่ยผมรู้สึกว่ามันปรับมามากกว่าที่step ที่ผมนั่งนิดนึง เพราะเหมือนกับเขาต้องการจะปรับให้มันถ่ายข้างหน้ากันนะครับ เมื่อกี้เจ้ากอฟฟี่มาถ่าย TikTok มาเลยปรับเบาะถอยมาค่อนข้างเยอะ แต่ถอยมาเยอะขนาดไหนเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือ legroom ก็ยังเหลืออยู่เห็นไหมครับ legroom ไม่ชนเลยนะครับ ส่วนหนึ่งคือการออกแบบดีไซน์เบาะให้เว้าด้วยตัว legroom เหลือ headroom เนี่ยพอมาได้ส่วนของที่เป็นหลังคากระจกช่วยนะเนี่ยหลังคากระจกช่วยนิดนึงมันทำให้ตัว headroom ก็ไม่ได้แย่นะครับ สูงทัก175 ก็ยังนั่งได้อยู่นะ จุดที่อาจจะเป็นปัญหาก็คือตำแหน่งของเบาะที่สอดขาเข้าไปไม่ได้นะครับ มันทำให้คุณมีท่านั่งที่ค่อนข้างจะถูก fix แหละนะครับเพราะแต่ว่าถ้ายกเบาะสูงๆขึ้นมาก็อาจจะสอดได้นิดนึงอาจจะแบบไม่ได้ลงตัวอะไรขนาดนั้นนะ ตัวตรงกลางเนี่ยนะครับก็จะให้ในส่วนของที่เท้าแขนมาพร้อมที่วางแก้วนะครับตำแหน่งการเท้าถือว่าค่อนข้างพอดีเลยลงตัว แต่ว่าถ้าเกิดคุณวางแก้วไปด้วย คุณก็จะเท้าแขนลำบากหน่อยเพราะนั้นเนี่ยก็เลือกเอานะ เพราะว่ารถคันนี้นะครับ แม้จะมีที่ใส่ของด้านข้างนะ แต่จะเอาแก้วน้ำทรงใหญ่ ๆ ไปใส่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ มีคนถามว่าแล้วถ้านั่ง 5 คน นะครับ ถ้านั่ง 5 คนเนี่ยปัญหาจะอยู่ที่คนที่นั่งตรงกลางละนะครับ เพราะว่าด้วยดีไซน์ของเบาะที่เขาถูกออกแบบมาเพื่อเน้นความสบายที่สุดของผู้โดยสารตอนหลังที่มันทำให้มันเว้าลงไปเป็นเหมือนโซฟาเนี่ยหลังตรงกลางเนี่ยจะค่อนข้างชันแล้วก็ดันหลังแบบดันขึ้นมาสูงๆเลยเนี่ยครับถ้าคุณสังเกตดูคือเนี่ยหลังแอ่นอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ จะบอกว่าเป็นรถที่ดีไซน์มาสำหรับการนั่ง 4 คนก็คงไม่แปลกนะเพราะว่าพอมีคนที่ 5 ปุ๊บเนี่ยเขาจะแบบหลังแอ่นแล้วก็จะตัวจะบังกระจกด้วยเพราะหัวเขาจะโดดขึ้นมาทันทีเลยนะ อันเนี้ยก็แล้วแต่ความใช้งานแล้วกันนะครับ มีในส่วนของมือจับมาให้แล้วก็ให้ในส่วนของไฟเนี่ยที่เป็นปุ่มกดนะครับมาให้นะ อันนี้เนี่ยลงตัวสวยงามอยู่นะครับ มองไปจากตรงนี้คุณจะเห็นว่า belt คู่หน้าเนี่ยเป็นแบบ fix นะครับ ไม่ได้สามารถปรับขึ้นลงได้ มีในส่วนของ Airbag ที่เป็น Airbag คู่หน้ากับม่าน Airbag มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีที่เก็บสัมภาระทั้งซ้ายทั้งขวาเลย อันเนี้ยโอเค ดีไซน์ของการออกแบบในรถเนี่ยคุณจะเห็น Ambient Light ละ อย่างหนึ่งที่เห็นแน่ๆคือมี Ambient Light นะซึ่งเปลี่ยนสีได้นะครับ แล้วก็เรานั่งอยู่เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนน้ำเงินกับม่วงสลับกันไปอยู่ตลอด แล้วก็ตัวดีไซน์อื่นๆ ก็จะเน้นความสปอร์ตดุดันด้วยการใช้สีดำนะครับผสานกับการใช้โครเมียม แล้วก็เดินเส้นด้วยเจ้าตัวเส้นที่เป็นเส้นไฟรอบคันนะอันเนี้ยเฮ้ยสวยงามลงตัวเฮ้ยแต่จริงๆ อีกนิดนึงขอลองอีกนิดนึงนะ ผมว่าผมชอบตำแหน่งการนั่งอะมันเหมือนมันนั่งอยู่เป็นในโซฟาคือแบบนั่งแล้วตัวยุบลงไปเลยอะยวบลงไปเลยนะ แล้วก็ แต่ว่าถ้าเราต้องนั่งสภาพนี้นานๆ แล้วเข่าลอยแบบนี้ ผมว่าอาจจะมีเมื่อยตรงช่วงน่องได้นิดนึง เดี๋ยวไปลองดูก่อน เดี๋ยวเขาจะมีให้ลองกันวันไหนวะ13 14 มั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมไปลองมาแล้วผมลองดูว่าพอนั่งไปไกลๆแล้วมันเป็นยังไงนะ แต่อาจจะไม่ได้นั่งไกลมากหรอกเพราะเขาขับใน track นะครับ เดี๋ยวมาลองดูอีกทีนึงอ่ะโอเค ด้านหลังก็ถือว่าสอบผ่านหลายคนคงถามว่าถ้าเทียบกับซิลแล้วเป็นไงนะครับ อันเนี้ยลักษณะที่ดีของตัวนี้และการที่ผมชอบมากกว่าก็คือ เจ้าตัวศีรษะหมอนรองศีรษะเนี่ยไม่ดันหัวนะครับ ถ้าใครจำมันได้ตอนที่ผมไปนั่งซิลมาผมจะบ่นอยู่เรื่องนึงก็คือหมอนรองศีรษะมันจะดันศีรษะออกมาค่อนข้างเยอะมันทำให้ลักษณะการนั่งของเรามันชะเง้อมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันจะทำให้เราเมื่อยตรงส่วนของช่วงคอช่วงบ่าเนอะคันเนี้ยไม่เป็นนะครับ สามารถเอาหัวแบบแตะลงไปบนหมอนแล้วนั่งสบายๆได้เลย อันเนี้ยดีกว่าละ1ข้อนะครับโอเค เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อว่าเป็นยังไงตามมา โอเค เข้ามาในห้องโดยสารละนะครับ อึ๊บโอเค อย่างที่ผมสรุปเมื่อกี้ตอนที่อยู่ข้างหลังนะครับตำแหน่งของเบาะเนี่ยมันอยู่ไถไปข้างหลังนิดนึงจากจุดที่ผมนั่งปกติจริง ๆ ด้วยนะครับ ถ้าให้ผมนั่งปกติจริง ๆ ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างหลังก็จะมีในส่วนของที่ที่มันเยอะขึ้น เบาะนะครับ คนขับเนี่ยปรับได้ขึ้นลงได้เลื่อนหน้าหลังได้แล้วก็เอนได้นะ6ทิศทางนะครับ เรียกว่าโอเคเลยมีในส่วนของแอร์ lumbar มาให้นะครับ ด้านหลังมาให้ด้วยนะ ตัวดีไซน์ของ cockpit ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ออกแบบมาสปอร์ตขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะถ้าคุณไปเทียบกับ Good Cat นะครับ Good Cat จะดูแบบน่ารักแล้วก็ดูมินิมอลไม่ค่อยมีอะไรเลย แต่ว่าพอเป็นเจ้าตัว 07 เนี่ย มันก็จะออกแบบมาดีไซน์เป็นเหมือนแบบรถสปอร์ตยุโรปที่มีคอนโซลกลาง แล้วก็มีปุ่มให้เรา 3 ปุ่ม ซึ่งไอ้ปุ่ม 3 ปุ่มเนี่ยนะครับ มันก็จะกลายเป็นโหมดเลือกการขับขี่กับตัวปรับแอร์นะครับ ซึ่งทำให้การทำงานเนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะมีของไฟฉุกเฉินกับตัวเปิดปิดแอร์เนี่ยระบบปรับอากาศทั้งหมดจะอยู่บนนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องโหมดการขับขี่มาให้ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าเปิดมานะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีอยู่ 5 โหมดนะครับ จะมีโหมด Well-being ประหยัด ส่วนบุคคล สปอร์ต แล้วก็โหมดปกตินะครับ อันนี้เนี่ยให้มาอย่างครบครัน แล้วก็บนพวงมาลัยจะเห็นปุ่มสปอร์ตด้วยนะครับ เรียกว่าเพิ่มปุ่มสปอร์ตมากดปุ๊บเข้าโหมดสปอร์ตแล้วดูเสียงดิ ให้ฟังเสียงให้ฟังเสียง คือเน้นการสื่อสารด้วยเสียงเยอะมากเลยรถคันนี้อย่างที่บอกนะพอเปิดรถปุ๊บก็จะมีเสียงต้อนรับแล้วมีเสียงแมว พอกดปุ่มสปอร์ตก็มีเสียงขึ้นโชว์อันนี้ผมว่าโดยรวมๆมันโอเคนะ มันทำให้เรารู้สึกแบบสนุกไปกับตัวรถได้ดีนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยก็ยังเป็นหน้าจอเดิมๆที่เราเห็นมาในรถหลายๆคันตั้งแต่ฮาวาวนะเป็นหน้าจอแบบ 12.3 นิ้วนะครับ ซึ่งมีการแสดงผลข้อมูลเนี่ยที่ชัดเจนมีในส่วนของผู้ช่วยฉุกเฉินนะมีระยะการขับขี่แล้วก็สามารถเชื่อมต่อตัวแน่นอนแหละมันต้องเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto ได้แต่ว่ายังไม่รู้มันเชื่อมต่อแบบไหนไร้สายหรือมีสายนะครับ แล้วก็สามารถเลือกฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ นานาเนี่ยได้แบบในสไตล์ที่รถยุคใหม่ควรจะมีนะ ใช้คำนี้นะการควบคุมตำแหน่งของรถต่างๆ ก็ยังจะเป็นในส่วนของตัว การแสดงผลบนหน้าจอทั้งหมดนะครับเบาะคนขับเซตได้ 3 ตำแหน่งนะ มีระบบปรับเบาะคนขับแล้วไม่นวดไฟฟ้าด้วยนะครับ เริ่มให้มาเยอะ แล้วก็ประเภทการนวดเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบภาษาไทยแล้วก็อาจจะเจอแบบแมวย่ำเลื้อยแบบงูเหมือนเดิมอยู่ อันนี้อาจจะงงๆกันหน่อยว่ามันคืออะไรแต่ว่าไปลองดูนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยก็จะมีแบบปรับนู่นปรับนี่ได้แหละนะครับ ในส่วนของจอแสดงผลที่เป็น Heads Up Display นะครับ ติดตั้งมาให้นะ แล้วก็มี Wireless Charger มาให้อยู่ตรงไหนหว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ น่าจะเป็นช่องที่เรามองไม่เห็นนะครับ นอกนี้โหมดการขับขี่ต่างๆนานาก็มีมาให้ครบครันแหละนะครับ ก็คือทุกอย่างจะสามารถ control ผ่านบนหน้าจอนี้ได้นะ มีกล้อง 360 องศาที่สามารถ set up ให้เป็น auto ได้เวลาเราขับรถหรือเราเลี้ยวนะครับ ตัวกล้องเขาจะทำงานมาให้ อันนี้เนี่ยผมถือว่าระบบค่อนข้างครบครัน ผมสงสัยไอ้โหมด well-being เนี่ยคืออะไรนะครับ well-being โหมดไล่ฝ้าด้านหน้า เปิดปิดไฟหน้า ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ก็คือเป็นการช่วยเหลือไม่ที่เพิ่มมากขึ้น ก็คือมีไล่ฝ้า มีเปิดปิดไฟหน้า แล้วก็ปัดน้ำฝนเพิ่มขึ้นมาถ้าใช้โหมดนี้นะครับ สปอยเลอร์ไฟฟ้าที่บอกสามารถควบคุมได้นะครับ ให้เปิดปิดให้อะไรได้ อันนี้เนี่ยมาลองดูเล่นๆดูของเล่นเยอะอะนะครับ เชื่อมต่อได้หลากหลายนะ มี hotspot มีอะไรมาให้อย่างนี้ครบครันนะครับ แอร์มี navigator ติดตั้งมาให้ด้วย แต่ว่าเราคงไม่ใช้หรอก เพราะเราก็คงเสียบมือถือเราแล้วก็ใช้ตรงนี้ไปนะครับอ่ะด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนจากไอ้หน้าจอที่เป็นหน้าจอสี่เหลี่ยมเล็กๆ มาเป็นหน้าจอทรงกลม 3 หน้าจอซ้อนกันนะครับ ถ้ามีอีกห่วงหนึ่งก็จะเป็น Audi แล้วล่ะนะครับ แต่มีแค่ 3 ห่วงนะครับ ก็จะแสดงผลข้อมูลนะครับที่หลากหลายเรื่องของการขับขี่เรื่องของระบบต่างๆ จะใช้หน้าจอกลางนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของระยะไฟที่เหลืออยู่ส่วนของฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก notification ต่างๆ ในตัวรถนะครับ เดี๋ยวสิ่งที่ต้องไปลองก็คือ ถ้าเกิดเปิดใช้ระบบอื่นๆอยู่ แล้วหน้าจอตัวนี้จะปิดระบบการทำงานของตัวเองไปเหมือนกับที่เจอใน Good Cat หรือเปล่านะ เดี๋ยวมาลองกันดูวันที่ไปลองว่ามันใช้งานได้ดีขนาดไหน ในขณะที่พวงมาลัยเนี่ย ฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาแบบเยอะแยะมากมายอลังการเต็มไปหมดเลยนะครับ เยอะจริงๆ ในปุ่มเดียวกันเนี่ยก็มีซ้อนฟังก์ชันแบบเลือกซ้ายเลือกขวากับรับสายโทรสายอะไรพวกนี้คือจริงๆของพวกนี้มันต้องเล่นกันนานๆแหละนะครับมาคุยกันวันเดียวคงไม่จบอันนี้แค่ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ เกียร์เนี่ยถูกเปลี่ยนจากตำแหน่งของเกียร์ที่เป็นทรงกลมหมุนๆใน Good Cat มาเป็นเกียร์ที่อยู่บนคอพวงมาลัย เฮ้ย อันนี้ผมชอบ ผมว่ามันใช้งานได้ดีกว่า เจ้าตัวที่เป็นอยู่ตรงหมุนๆแน่นอน เพราะว่าเกียร์หมุนๆเนี่ยปกติมันจะดูมีความไม่ค่อยเป็นธรรมชาติในการใช้งาน คือพอเปลี่ยนปุ๊บบางทีแบบเข้าไม่ถูกล็อกมันก็ไม่เปลี่ยนนะ แต่ว่าตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้จะมั่นคงแล้วก็แม่นยำกว่า เครื่องเสียงที่ให้มาเป็นของ Infinity นะครับ น่าจะให้เสียงกระหึ่มลิงโลดใช้ได้เลยแหละนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นตัวของควบคุมตำแหน่งต่างๆ มี SOS call มาให้นะ มีปุ่มชาร์จไฟมีอะไรมาให้ เบาะเนี่ยเป็นเบาะทรงสปอร์ตเลยเป็น bucket หน่อยๆด้วยนะครับ มีหนีบซ้ายหนีบขวาให้อยู่ แล้วก็หมอนรองก็จะเป็นหมอนรองแบบ fix นะครับ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ มีช่องเสียบชาร์จไฟมาให้ด้านหน้า 2 ตำแหน่ง แต่เป็น USB A ทั้งคู่นะ ด้านหน้าไม่มี USB C นะ ไม่แน่ใจในช่องเกะมีหรือเปล่า ในช่องเก๊ก็ไม่มีนะครับ ก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วให้ 1 ที่ ซึ่งสามารถดันขึ้นมาได้ ดันขึ้นมาทำไมอ่ะ หรือว่าแบ่งเป็นระยะระยะ กึกก็ไม่ได้ ก็คือได้ลงสุดกับขึ้นสุดนะครับ คือคงเอาไว้ว่าถ้าเกิดแบบไม่ได้วางของแล้วแบบไม่อยากให้มันดูแบบเป็นหลุมๆก็กดดันมันขึ้นมาได้นะครับ ไม่งั้นก็กดลงไปให้สุดได้แบบนี้นะครับ ที่วางโทรศัพท์มือถือและช่องนี้นะครับ อื่นๆก็เอ้ยโอเคอ่ะผมว่าเป็นภายในที่สวยแหละดุดัน แต่ว่าพอเราอยู่ในสตูเนี่ยเราก็จะไม่เห็นว่าไอ้ตัวหลังคากระจกเนี่ยมันเกะกะสายตาหรือแบบมันมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าตัวตำแหน่งของกระจกเนี่ยนะของหลังคากระจกเนี่ยค่อนข้างจะเลื้อยมาข้างหน้านิดนึงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์กับการใช้งานของรถคันนี้อยู่มากพอสมควรนะครับ แอบมองเห็นว่าตัวกระจกมองหลังเป็นกระจกตัดแสง แล้วก็มีในส่วนของ USB นะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยนะครับซึ่งสามารถเอาไปต่อกับพวกกล้องสำหรับด้านหน้าโดยรถเนี่ยได้อย่างง่ายดายสะดวกโยทินเลยนะครับ ดีไซน์อื่นๆ ก็จะเน้นความสปอร์ตนะอย่างที่บอกนะ ตัวช่องแอร์ก็จะถูกทำเป็นเส้นเล็กๆนะครับ ยาวไปตลอดทั้งคันรถจะมีส่วนของช่องที่ซ่อนไว้ 4 ตำแหน่งนะครับ อันเนี้ยลงตัวแล้วก็ช่องเก็บของก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะ นี่ปุ่มอะไรเนี่ย ปุ่มดีดตัวเองไม่ใช่ เป็นปุ่มสำหรับห้อยของห้อยเข้าห้อยของเล็กๆน้อยๆได้นะครับ เผื่อแบบว่าจะใส่วางถุงขยะเวลาเราเดินหรืออะไรเงี้ยก็ใช้ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีในของช่องเก็บของด้านล่าง ซึ่งไอ้ตรงแท่งเนี่ยไม่รู้จะเจาะมาทำไม จริงๆ ถ้าเจาะเว้ามาเลยแล้ววางของได้ใหญ่ๆ น่าจะโอเคกว่า แต่ผมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นตำแหน่งจริงๆ ของในส่วนของ wireless charger นะครับ ก็เลยเจาะช่องมาเพื่อไม่ให้มันดูใหญ่เกินไป โอเคล่ะนะครับ ภายในภายนอกสวยงามลงตัวนะหลายคนอาจจะบ่นว่าหน้าจอยังสู้กับคู่แข่งไม่ได้ เขาเป็น 15 นิ้วแบบหมุนได้ก็มีดีมีเสียคนละอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าโดยภาพรวมๆของการใช้งานภายในเนี่ยถือว่าไม่แพ้กันเลยนะ ถ้าเทียบกับรถไฟฟ้ากับรถไฟฟ้านะ ตัวนี้ก็เห็นไหมลูกเล่นกราฟิกเขาสวยอะนะครับพอมันมาอยู่กับห้องโดยสารที่เป็นสีดำเข้มๆอย่างเงี้ยมันดูลงตัวมากเลยนะครับ ชอบไปเดี๋ยวไปลองคาดการณ์กันดูว่า performance ของตัวที่จะเข้ามาเป็นยังไงมั่งและราคาควรจะเป็นยังไงครับตามมาครับ ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับสมรรถนะของเจ้ารถคันนี้นะครับว่าในประเทศไทยเนี่ยจะใช้ตัวไหนยังไง แต่ว่าถ้าเอาสเปคในตลาดโลกเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าในตลาดโลกมันจะมี 3 รุ่นย่อยเนอะแต่ในไทยเนี่ยจะเหลือแค่ 2 รุ่นย่อยคือ Long Range กับตัวของ Performance นะครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวเนี่ยสิ่งที่จะแชร์ก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับจะมีขนาดเท่ากันคือ 83.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจะทำให้รุ่น Long Range นะครับวิ่งไปได้ไกลกว่า 600 กิโลเมตรนะมาตรฐาน WLTP นะครับและตัว Performance เนี่ยก็คือประมาณเกือบๆ 500 กิโลเมตรนะแต่ถ้าคุณไปใช้มาตรฐานของทางที่จีนใช้เนี่ยเขาจะบอกว่าตัว Long Range เนี่ยนะครับจะวิ่งได้ 700 แล้วก็ตัว Performance จะวิ่งได้ 600 แล้วจะใช้มาตรฐานไหนก็แล้วกันนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของการเลือกใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่แตกต่างกัน รุ่น Long Range นะครับจะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าแบบตัวเดียวนะ ให้กำลังสูงสุดเนี่ย204 แรงม้านะครับ พร้อมแรงบิดสูงสุดเนี่ย340 นิวตันเมตร ในรุ่น Performance เนี่ยเพิ่มมอเตอร์ไปอีก 1 ตัวนะครับ สิ่งที่ได้มาก็คือกำลังสูงสุดเพิ่มไปเป็น 408 แรงม้านะ แรงบิดสูงสุดเนี่ยเพิ่มไปเป็น 680 นิวตันเมตรนะครับ และแน่นอนครับเมื่อมีมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ในรุ่น Performance ก็จะมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันตรงนี้ค่อนข้างเยอะ เรื่องอุปกรณ์เรื่องระบบความปลอดภัยระบบช่วยเหลือด้านการขับขี่เนี่ยไม่ค่อยห่วงแบรนด์นี้อยู่แล้วนะครับ แบรนด์เนี้ยสายจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ก็อุปกรณ์ทั้งระบบทั้งหมดที่ให้มาอย่างพวกกล้อง360องศา ระบบช่วยเหลือด้านขับขี่ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนเตือนชนด้านหน้าเตือนชนด้านหลัง ระบบช่วย พาเข้าจอดอะไรพวกนี้น่าจะมีมาให้แบบครบครันแหละ แต่เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่าเขาจะให้อะไรมามากน้อยขนาดไหนนะ อันนี้ยังไม่สามารถตอบได้จริงๆเพราะว่าตัว detail ที่ให้มาวันนี้มีแค่ภายในกับภายนอกนะครับคำถามก็คือราคานะครับควรจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับถ้ามองแบบ basic basic เลยก็คือคู่แข่งอยู่ที่เท่าไหร่เราก็ไม่ควรจะไปมากกว่าเขาสักเท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่า range ราคาของเจ้า ORA เนี่ยมันมี range ที่ต่างจากเจ้าตัว Good Cat เนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คือถ้าไปถึง range ราคาคู่แข่งที่เขาวางไว้ประมาณ4.5 ล้านเนี่ยนะครับมันก็ยังมีช่องที่ทำให้เจ้า Grand Cat เนี่ยเข้าไปสอดแทรกไม่ว่าจะทำราคาเท่ากันเพื่อชนไปเลยหรือจะถูกกันนิดนึงก็ยังพอทำได้อยู่นะถ้าเกิดถามว่าดูตัว range ราคาของตัวเขาเองเพียงแต่ว่าต้องมาถามว่า ตัวของGreat Wall Motor เนี่ยเขาจะจริงจังแล้วก็สนใจ concentrate การทำตลาดรถตัวเนี้ยมากน้อยขนาดไหน เพราะอย่าลืมว่ายังไงก็ตามเนี่ย 07 ก็ยังเป็นรถที่ถูก import เข้ามาจากประเทศจีนเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้เริ่มการประกอบขึ้นลายประกอบในประเทศไทย แล้วก็ยังไม่มีข่าวด้วยซ้ำว่าจะขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าตัวแรกนะครับที่จะผลิตในประเทศไทยก็ยังเป็น Good Cat หรือ 03 อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาคอยติดตามกันว่าจะเป็นยังไงแต่คันนี้นะครับน่าจะทำให้สงครามตลาดรถไฟฟ้ากลุ่ม D segment รวมถึงตัวรถยนต์นั่งกลุ่ม D segment เนี่ยสนุกสนานมากขึ้นนะครับใครที่เคยอยากได้น้องแมวอยากจะขับรถในเครือของ Great Wall Motor เนี่ยแล้วบอกว่าเฮ้ยน้องแมวตัวนั้นมันดูน่ารักไปสมรรถนะมันไม่ได้ขับไปแล้วแบบโหอยากจะทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้ ก็ขอให้มารอดูเจ้า 07 นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเจ้าสเปคของ 07 เนี่ยนะครับในเมืองนอกถือว่าไม่ธรรมดานะถ้าคุณเอาสเปคที่เมืองนอกมาเลยนะครับ0ถึง100นะครับเขาทำได้ใน 4.3 วินาทีในรุ่น Performance นะครับและ Top Speed เนี่ยทำได้ถึง 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกว่าไม่ธรรมดานะสำหรับกลุ่มรถไฟฟ้าที่มี body ขนาดนี้นะครับความสะดวกสบายภายในรถอย่างที่ผมพาไปชมเมื่อกี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับเราก็ออปชันต่างๆที่ให้มาเนี่ยด้วยความที่เป็นแบรนด์ ORA เนี่ยก็คงจะมาเต็มๆแหละแบบไม่ต้องห่วงอะไรนะครับอันเนี้ยโดยภาพรวมผมถือว่าดีนะครับเหลืออย่างเดียวครับรอประกาศสเปคทั้งหมดอย่างเป็นทางการอีกรอบนึงราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการอีกรอบนึงนะครับแล้วก็การทดสอบเนี่ยจะมีขึ้นอีก2สัปดาห์ข้างหน้านะเดี๋ยวเราไปลองกันแล้วเรามาบอกกันว่าควรซื้อหรือไม่ควรซื้อแล้วก็ถ้าเทียบกับคู่แข่งเราพวกเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้ก็ต้องฝากติดตามพวกเราทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น www.autofun.co.th นะครับ Facebook Fanpage และ YouTube Channel AutoFun Thailand นะครับและแน่นอน TikTok Channel ของเรานะครับไปติดตามกันได้วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย